เวลาที่คุณคุยกับใครสักคนนะครับแล้วคุณอยากจะจริงจังกับเขาอ่ะผมเชื่อครับว่ามันต้องมีความคิดหนึ่งแบบเข้ามาในหัวคุณ นั่นก็คือคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ไหมนะคนคนนี้เขาทำให้เราเสียใจผิดหวังไหมนะคนคนนี้เขาจะทำให้เรามีความสุขได้ไหมนะนี่คือความคิดครับเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะจริงจังกับใครสักคน และแน่นอนครับว่าที่คุณคิดแบบนี้นั่นก็เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณควรดูที่ตรงไหน มันถึงจะรู้ว่าคนคนนี้เราควรจะเอามาเป็นแฟนไหมหรือว่าไม่ควรเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบอกครับว่าคนแบบไหนที่ไม่ควรเอามาเป็นแฟน เพราะถ้าคุณเอามาเป็นแฟนแล้วคุณจะเหนื่อยเนี่ยมันมีอะไรบ้างและผมรับประกันเลยว่าถ้าคุณเจอนิสัยเหล่านี้คุณจะเหนื่อยจริงๆมันอาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณพังทลายนะมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณโดนหลอกหรือว่าหักหลังหรืออะไรนะแต่ว่ามันทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยแล้วคุณจะอยากเลิกกับเขาอยากจะจบความสัมพันธ์นี้ข้อที่หนึ่งครับเขาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลครับศูนย์กลางจักรวาลคืออะไร เขาคิดว่าโลกหมุนรอบตัวเขา เขาคิดว่าทุกคนต้องทำตามสิ่งที่เขาคิด ต้องทำตามสิ่งที่เขาพูด ห้ามขัดใจเขา ห้ามคิดต่างกับเขา ต้องคิดไปในทิศทางเดียวกับเขา ซึ่งแน่นอนครับว่าคนเหล่านี้ชอบบงการครับ และใช้อารมณ์เป็นหลัก ซึ่งถ้าหากคุณอยู่กับคนแบบนี้ คุณจะต้องเจอการที่เขาเนี่ยเอาแต่ใจตัวเอง และชอบบงการให้คุณทำนู่นทำนี้ทำนั่น ทั้งที่คุณไม่อยากทำ และมันก็จะเกิดการทะเลาะและมีปัญหากัน เพราะเขาใช้อารมณ์ เนื่องจากคุณไม่ได้ทำให้เขาพอใจ ซึ่งถ้าหากคุณเจอแบบนี้ ผมเชื่อครับว่าคุณเหนื่อยแน่นอน ถ้าคุณเป็นคนยอมได้หยวนได้ คุณอาจจะอยู่กับเขาได้ครับ แต่ถ้าคุณยอมไม่ได้หยวนไม่ได้ คุณอยู่เขาได้ไม่นานแน่นอน เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีครับว่าจะเอาคนคนนี้เป็นแฟนหรือเปล่า และข้อที่สองครับก็คือคนคิดลบครับตอนที่คุณอยู่คนคิดลบเนี่ยแน่นอนครับว่ามันอาจจะไม่ส่งผลอะไรกับชีวิตคุณมากมายในช่วงแรก แต่พอระยะเวลาผ่านไปอะครับการที่คุณอยู่คนคิดลบนานๆคุณเคยยินกฎค่าเฉลี่ยไหมคุณจะเป็นแบบไหนมันขึ้นอยู่กับว่าคุณคบกับคนแบบไหน แล้วการที่คุณอยู่กับคนที่คิดลบตลอด บางคนอยู่ด้วยกันอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง บางคนไม่อยู่ด้วยกันคุยกันวันหนึ่งหลายชั่วโมง คุณคิดว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนครับถ้าคุณอยู่เขาไปสักปีหนึ่งหรือสองปี แน่นอนครับว่าคุณก็จะเป็นคนคิดลบเหมือนกับเขา และมันส่งผลต่อชีวิตคุณและความคิดของคุณ ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว คุณควรพิจารณาให้ดีครับว่าคนที่คิดลบแบบนี้ควรจะเอามาเป็นแฟนไหมและข้อที่สามครับนั่นก็คือคนที่ไม่รู้จักพอครับถ้าคุณเจอคนที่ไม่รู้จักพอเนี่ยปัญหาหลักๆที่คุณจะเจอเลยคือเรื่องชู้สาวครับเพราะมันจะเริ่มมาจากว่าเขามีคุณแต่เขาไม่พอใจในตัวคุณไม่พอใจในสิ่งที่คุณเป็นเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากจะหาคนที่มาทดแทนคุณเข้ามาเติมเต็มในตัวเขาในสิ่งที่คุณเนี่ยทำให้เขาไม่ได้เพราะมันมาจากคำว่าเขาไม่รู้จักพอและมันส่งผลให้เขาเจ้าชู้และนอกใจคุณได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคนที่ไม่รู้จักพอคุณต้องระวังให้ดีครับเพราะเขาอาจจะไม่หยุดที่คุณและข้อที่สี่ครับก็คือคนที่ไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิตครับ แน่นอนครับว่าตอนเด็กๆคบกันไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิตเล่นเกมทั้งวันยังพอรับได้แต่พอโตมาแล้วเราก็มักจะหาความมั่นคงในชีวิตครับโดยส่วนมากก็ทำงานกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นครับเราต้องสร้างความมั่นคงให้ตัวเองแต่ถ้าหากว่าเรามีแฟนที่ไม่ได้สร้างความมั่นคงอะไรเลยเผลอๆบางทีอาจจะเป็นภาระเราด้วยซ้ำแน่นอนครับว่ามันส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์แน่นอนและคนที่ไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิตผมเชื่อครับว่าวันหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนได้ครับแต่เราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่เขาจะคิดได้แล้วถึงจุดนั้นเราจะรอไหวไหมถ้าตอนนั้นมีลูกมีครอบครัวเขายังคิดไม่ได้ล่ะชีวิตคุณจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคนที่ไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิตคุณต้องคิดให้ดีครับว่าคุณควรจะจริงจังกับคนคนนี้ไหมและข้อที่ห้าครับก็คือคนใช้เงินเกินตัวครับคนใช้เงินเกินตัวเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆสำหรับคนที่มีตังค์เยอะเขาก็จะใช้เงินเยอะกว่าตังค์ที่มีสำหรับคนที่มีตังค์น้อยเขาก็จะอยากได้อยากมีมากกว่ากำลังที่มีเพราะนิสัยของเขาคือใช้เงินเกินตัวและแน่นอนว่าถ้าหากว่าเขาไม่มีตังค์มันอาจจะส่งผลให้เขาต้องไปก่อนหนี้ยืมหนี้ยืมสินหรือว่าไปใช้วิธีการหาเงินที่มันเป็นวิธีผิดๆเช่นเล่นการพนันหรือทำอะไรที่มันอาจจะไม่ถูกต้องแต่ได้เงินเร็วก็เป็นไปได้และแน่นอนว่านิสัยใช้เงินเกินตัวเนี่ยสำหรับบางคนแก้ยากและถ้าหากคุณเจอแบบนี้มันอาจจะส่งผลให้เรื่องการใช้เงินเกินตัวของเขาเนี่ยมากระทบกับชีวิตของคุณได้และทำให้ความมั่นคงในชีวิตของคุณสั่นคลอนได้เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังครับและนี่ครับก็คือห้าข้อที่ถ้าหากว่าคุณเจอห้าข้อเนี้ยไม่ต้องถึงห้าก็ได้เอาสักหนึ่งอ่ะคุณก็ควรพิจารณาแล้วว่าคนคนนี้คุณควรจะเอามาเป็นแฟนคุณไหมข้อที่หนึ่งครับเขามักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางครับข้อที่สองเขาเป็นคนคิดลบครับข้อที่สามเขาไม่รู้จักพอครับข้อที่สี่เขาไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิตครับและข้อที่ห้าครับเขาใช้เงินเกินตัวครับซึ่งถ้าหากว่าคุณเจอคนที่มีหนึ่งในห้าข้อนี้ขอให้คุณมีสติในการตัดสินใจนะครับ ผมชองคาริสครับ